เด่นคุณ งามเนตร กระแสละครฟีเวอร์ ชวนอเจ้า ชิมช้อป SILA MARKET ศูนย์รวมของกินของอร่อยย่านสุขสวัสดิ์ฟีเวอร์ทั่วประเทศสำหรับละครพรหมลิขิตที่ทำเอานักแสดงหนุ่มเด่นคุณ งามเนตร นักแสดงในเรื่องได้กระแสตอบรับอย่างดีมีคิวงานแน่นข้ามปี ล่าสุดเมื่อวันก่อนเด่นคุณก็แต่งชุดไทยเต็มยศ มาร่วมเดินเที่ยวกินช็อปของดีของอร่อยที่ตลาดแห่งใหม่ย่านถนนสุขสวัสดิ์ SILA MARKET ร่วมกับแฟนๆอเจ้าที่มาร่วมประเดิมเปิดตลาดแห่งใหม่กันอย่างคึกคัก
ชอบใส่ชุดขุนหลวงอยู่เนาะครับ
แน่เป็นชุดประจำตัวแล้วจริงๆเพราะเวลาจะไปออกไปงานไหนก็จะต้อง
สัมภาษณ์แล้ว ใช่ ก็แล้วแต่งานครับส่วนก็จะเป็นงานแบบว่างานไทยๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้ใส่ชุดไทยมาในงาน แล้วก็ได้สีสันคนก็จะเข้ามารับชมรับฟังกันเยอะมาร่วมสนุกกันเยอะเวลาเราใส่ชุดไทยครับ
มีวันนี้
สนุกมากเลยครับไม่คิดว่าการที่มา Grand Opening ตลาด รู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นแบบ ครั้งแรกๆด้วยซ้ำในการมา Grand Opening ตลาดอะไรเงี้ยก็รู้สึก ดีใจและก็สนุกมากๆ ไม่ตื่นเต้นเลย รู้สึกว่าประทับใจในการที่มาสนับสนุนสินค้าของคนไทยอะไรเงี้ยครับได้ให้คนมาเดินตลาดกัน เพราะว่าในสมัยนี้มันก็เป็นยุคของ social network อะไรเงี้ยเราก็เล่นโทรศัพท์กัน แล้วก็เลื่อนดูอาหารด้วยมือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาจริงๆเป็นยังไง แต่ว่าการที่เราได้เดินตลาด มันก็จะทำให้เราเห็นว่า เออมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นจริง ๆ ราคาก็ไม่ได้แพงเท่ากับแบบที่เราไม่ได้เห็นด้วยตาจริงๆราคาเขาถูกมากเลย น้ำดื่มอาหารอะไรเงี้ยเป็นราคาที่จับต้องได้ ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ใช่ครับ ก็อยากให้มาเดินตลาดกันมาเอาบรรยากาศในช่วงนี้ อากาศก็กำลังเย็น ผมก็หวังว่าจะเย็นได้เรื่อยๆใช่ครับ
เย็นอย่างนี้ไปจนถึงปีหน้า
ใช่
เต้นแต่ว่าเวลาออกงานอีเวนต์หรืออะไรต่างๆก็ต้องมีเสียงร้องเพลงอีกแล้วสำหรับตัวเราอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ต้องร้องเพลงอะไรเงี้ยก็ต้องเก็บเสียงไว้บางทีช่วงนี้ถ่ายละครค่อนข้างเยอะแล้วถ่ายเป็นนักร้อง เรื่องนี้ถ่ายเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักมวยด้วยอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างใช้เสียงกระชาก เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
เมื่อกี้
แล้วกับที่นี่ครับ SILA MARKET ย่านนี้เคยได้มาบ่อยไหมครับสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่ ก็ ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะ จริง ๆ ก็แวะมาเปิดใจดูเผื่อจะชอบนะครับเพราะอาจจะถูกใจบางท่านที่อาจจะอยู่ไกลส่วนชาวที่อยู่สุคนสวัสดิ์ ก็มาได้ครับผมที่ศิลามา
สุขสวัสดิ์อะไร
สุ
สุขสวัสดิ์
53
ครับ
สุขสวัสดิ์
ใครที่อยู่ละแวกสุขสวัสดิ์นะครับผมก็แวะมาได้ที่ตลาดศิลาสุขสวัสดิ์ซอย22ครับผม
มุมถ่ายรูปด้วย
ทุกอย่างนะทุกอย่างนะผมว่าเป็นคนค่อนข้างทานได้ทุกอย่าง แล้วก็ได้ชิมส้มตำเมื่อสักครู่นี้ รสชาติก็ค่อนข้างแปลก แล้วก็มีความแบบบ้านๆผสมคนกรุงเทพกินได้เท่าที่ผมสังเกตคนกรุงเทพจะกินเปรี้ยวนะ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แต่ว่าเขาก็มีความเปรี้ยวที่พอดีร้านนี้ใช่ครับแวะมาได้ครับผม
อืม
เชิญชวนหน่อยสักนิดนึงครับส่งท้าย
ครับเชิญชวนนะครับผมใครที่กำลังมองหา ที่กินที่เดินที่ เที่ยวกับใครก็ตามในคนในครอบครัวคนรักหรืออะไรก็ตามนะครับ สามารถมาที่ตลาดศิลามาร์เก็ตตลาดศิลามาร์เก็ตนะครับผมที่ซอยสุขคนสวัสดิ์เอ้ยสุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์22 ชื่อคล้ายๆกัน
เออครับ